ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง ทูมีrangers กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ก็อันนี้ก็เป็น One Punch Man The Strongest อี พี หนึ่งของช่องเรานะครับ ก็วันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ เราจะมารีวิว ปรมาจารย์หมัดสายน้ำทลายหินขั้นสุด หมัดสายน้ำทลายหินขั้นสุดยอดนะครับ ก็ถ้ามีคนถามว่าผมอยู่เซิร์ฟไหนก็เซิร์ฟศูนย์แปดเก้านะครับ ก็แบบเปิดมานานแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ตัวดำก็มีดองไว้อยู่นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการรอช้าก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่ง การติดตามนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มแรกไปดู skill กันก่อนนะครับ เราจะทดสอบในโหมด Duel Real Time นะครับ มี passive ขั้นสุดยอดเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูให้ดูนะครับว่า skill มันต่างกันยังไง คืออันแรกถ้ายังไม่มี passive ขั้นสุดยอดใช่ไหมครับ เมื่อเปิดสนามทุกทีม เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราต้านทานสองรอบ เหล่าตัวละครฝ่ายตนเกิดการต้านทานจะได้รับบท เออสถานะบทขยี้ดูดซับ damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี ของตัวรอบละสามครั้ง เพิ่มค่า เอช พี ถาวรให้กับตนเองบวกยี่สิบจุด บวกยี่สิบจุดนะครับทุกคน ส่วนถ้าเป็นเลือด ulti ก็ นี่แหละครับ อัตราต้านทานสองรอบหลังตัว ฝ่ายตนเกิดการต้านทาน ดูดซับ damage แปดเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี ของตัวรอบละสี่ครั้ง ก็จะได้เห็นนะครับว่าดูดซับ damage จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วจากรอบจากได้รอบละสี่ครั้งจะได้เอ้ยจากได้รอบละสามครั้งจะเป็นรอบสี่ครั้งนะครับ ต่อไปเล่น ulti หมัดสายน้ำทลายหินครับ น่าจะเปลี่ยนปะ โจมตีห้าครั้งต่อเนื่องศัตรูในศัตรูแนวตั้งสร้าง damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี จุด บวกสิบจุด มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตกเป็นเป้าหมาย damage สาหัสหรือกระดูกหักสีทองนะครับ เมื่อถูกโจมตีจะเพิ่ม ซิลเวอร์แฟง เอ้ย โจมตีจะเพิ่ม ซิลเวอร์แฟง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage โบนัสพลังโจมตี หลังกระตุ้นเอฟเฟกต์จะหายไป ไปดูกันครับ เลื่อน ulti อ้าวเลื่อน ulti เพิ่มนะครับ สร้าง damage ปกติสร้าง damage จากจาก จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เลยนะครับ ก็ดูภาพเอาก็ได้นะครับ ก็ตามนั้นครับ ใครอยากให้ผมรีวิวเลิก ulti ตัวไหนก็บอกได้นะครับ มีราชาทะเลโซนิกด้วย เราจะพยายามสรรหาดูครับ เดี๋ยวเราหาคู่ไปทดสอบเลือด ulti ดีกว่า ตอนนี้ก็ในเกมก็เปิดให้ฟรีเล่นฮีโร่แบบ ทุกตัวเลยนะครับ ในเกมตอนนี้ ในโหมด Duel Real Time นะครับ ปรมาจารย์หมัดสายน้ำสไลด์หิน แล้วก็เอาเป็นกระบองเหล็กแฟต โอเคครับ จะไปทดสอบกันนะครับ ฝั่งนู้นใช้คออีกกว่าฝั่งนู้นใช้คอราชาทะเล ถ้างั้นเราจะรอเก็บลูกไฟแล้วกัน มาให้ฟิวปรมาจารย์หมัดสายน้ำทลายหินของเรานะครับ เริ่มแรกก็เปิดมาด้วยแฟลชของเรานะครับ ก็ แฟลชน่าจะเออโจมตีขึ้นแสงไปแล้วครับ โกเคสึก็เก็บโกเคสึไว้ก่อนครับ เดี๋ยวไม่มีลูกไฟใช้ครับ เดี๋ยว โอเคครับ โกลิบาสฝั่งนู้นเปิดมา แล้วตามมาด้วยราชาใต้ดินครับ ฝั่งนู้นราชาใต้ดินอาวุธสามดาวนะครับ โดนกาโร่เคาะ เอ้ย กาโร่ไม่เคาะ แฟดก็ เอ้ย ไม่ใช่ กระบองเหล็กก็ฟาดด็อกเตอร์จีนัสไปก่อนนะครับ จะถึงแล้วครับ โอ้โห แฟดตามตาย โบลอสก็น่าจะโดนกาโร่แล้วก็แฟดไล่ตี โอ้แฟดไม่โดนนะครับ ปรมาจารย์หมัดสายน้ำทลายหิน ปึ๊บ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  ปุ้ม โอ้โห หล่อเท่ครับ เผื่อจะได้รีวิวเลย เราจะรีวิวโซนิกกับหมัดรัวรัวแขน เอ้ย รัวหมัดราชาทะเลนะครับ มีตัวอะไรรีวิวอีกเลือดอันติอ๋อ มีเลือดอันติเด็กด้วย ทางนั้นก็ โอเคครับ รู้ละ ทดสอบเลือดอันติกัน ต่อไปเลือดอันติของจักรพรรดิเด็กนะครับ จักรพรรดิเด็ก แล้วก็ ราชาทะเล แล้วก็เอา ซิลเวอร์แฟงไปก่อน เอ้ย เออ กาโร่ไปก่อนแล้วกันครับ มาแบก ซิลเวอร์แฟง โซนิก ขาดสายพลังเหรอ เอ้ย ไม่เป็นไร เราต้องรีวิวอันติ ไม่รู้นะ มันจะครบคอให้รีวิวไหม ทดสอบก่อน อ๋อ น่าจะพอใช้ได้อยู่ครับ กาโร่เปิดก่อนไปเลย ไม่ไม่ให้จักรพรรดิเด็กดีกว่าจะได้ดู ช้าๆชัดๆ เปิดมาที่ ขีปนาวุธของเมทัลไนท์ฝั่งตรงข้ามนะครับ อาวุธสามดาวด้วย นะครับ อาวุธสามดาวของจักรพรรดิเด็ก มีสายฟ้านะครับปูบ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 ู ก็มีสตัน กาโร่ก็ใช้ไปเลยครับ กาโร่ฝั่งนู้นเคาะคืน โกเคสึฝั่งตรงข้ามมาครับ อย่าตาย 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 โอ้โห เหลือใช้ไม่กี่ตัวครับ ก็ ราชาเลลึกไป กีกาสไน เข้าไปซิลเวอร์แฟง ปึ๊บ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  อืม ก็น่าจะจบแล้วครับ เมื่อกี้เราได้เห็นของจักรพรรดิเด็กแล้วก็ราชาทะเลลึกไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเห็นของโซนิกแล้วก็ราชาใต้ดินนะครับ ซอมบี้ไป ซิลเวอร์แฟง แล้วก็โซนิก โซนิก โซนิกสายอาวุธ แล้วก็เอากาโร่ เอาแฟต แล้วก็โกเคสึ โกเคสึอยู่นี่ หาจัดความเร็วก่อน เดี๋ยวเราค่อยเก็บลูกไฟไปใช้แล้วกันนะครับ แฟตมายืนนี่ เออ ยืนนี่ปุ๊บ โอเคครับ รอดูครับ ส่วนถ้ามีคนถามว่าจะลงคลิป LINE Rangers ตอนไหนก็ เดี๋ยวก็ น่า น่าใกล้จะลงแล้วครับ พรุ่งนี้ก็ปิดซ่อมบำรุงฐานทัพแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบห้านะครับ ปิดซ่อมบำรุงฐานทัพก็พรุ่งนี้นะครับ ก็น่าจะทำคลิปหลังซ่อมบำรุงฐานทัพเสร็จนะครับ สำหรับคลิป LINE Rangers แฟตไล่ตาม อี กาโร่เอ้ยแฟตก่อน โห กาโร่น่าจะ ไม่รอดแล้วครับ เฮ้ย ติดไม่ย่อท้อ อ้าว เออ เฉาะไป หมัดโกเคสึครับ ปุ๊บ ที่สำคัญเราจะมารีวิวเลือดอันติของโซนิคครับ เตรียมรับตา เตรียมชมได้เลยครับ ไปครับ อืม ปัง โอ้โห สุดหล่อที่ เปิดมาด้วยแฟลชจากฝ่ายตรงข้ามครับ แฟนเราก็ไม่ยอมแพ้ครับ ไป ไป โอ้โห โดนคอมโบมา ไป กาโร่ อืม หมัดโกคิสึ จะยอมแพ้ได้ไง ไปครับเลือดอันติโซนิก อืม หมวน หมวน กระแทกหน้า ทำอะไรไม่ได้เลยครับ อีโอ้ ฝั่งนู้นโจมตีโซนิกเรา ไม่ก็ อืม ฝั่งนู้นโจมตีมาด้วย แฟตคลื่นแสง น่าจะจบแล้วครับ แพ้ เหลือโกคิสึตัวเดียว จบ แล้วก็ได้เห็นเลือดอันติไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบอีกรอบเลยนะครับ สำหรับเลือดอันติของซิลเวอร์แฟงนะครับ ก็สองปีแฟตโกคิสึ แล้วก็เอาตัดลูกไฟไฟตรงข้ามไหมครับ ให้ ให้แฟตเปิดก่อนแล้วก็ตามด้วยคิง ตามด้วยคิงเลยดีกว่า ไปครับ คอมโบตัดลูกไฟไฟตรงข้ามครับ รอฝ่ายตรงข้ามกด อ๋อ เปิดมาด้วยแฟดจากฝ่ายต่อสู้นะครับ สี่หมื่นสอง ฟังเราบ้างครับ หกหมื่นสี่นะครับ โอ้โห ต่อไปด้วยกาโร่จากฝ่ายตรงข้ามครับ อืม โจมตีธรรมดามาก่อน หมัดโกเคสึฝ่ายตรงข้าม ตัดพลังงานฝ่ายตรงข้ามครับ King Engine โอ้โหโดนคอมโบสายสับ เดี๋ยวเราจะเก็บลูกไฟไว้ให้ซิลเวอร์แฟงดีกว่าครับ โอ้ครับ เลิศอันติซิลเวอร์แฟงมาแล้ว ฟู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 ปัง อืม กาโร่ฝั่งนู้น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตามมาด้วยหมัดโกเคสึจากฝ่ายตรงข้ามครับ โอ้เจ็บ แล้วว่าโจมตีธรรมดากันแล้วกัน อ้าว โอ้โห กำลังจะได้เห็นเลือดอันติอีกรอบเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าก็อาจจะเป็นคลิปลาเรนเจอร์สุ่มกาชาก็ได้ครับ ตัวดำผมอาจจะสุ่มให้ดูนะครับ รอ รอกาโร่ return กลับมาอีกรอบนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ